thaimarketing สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู
การเพิ่มยอดวิวใน TikTok รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการเพิ่มยอดวิวครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากที่เราเพิ่มยอดวิวเสร็จแล้ว
ทำยังไงไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกแอดไลน์มาที่ @me1123 นะครับ ก็จะพบกับร้าน thaimarketing
หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการทักทายแอดมินครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการอะไร
วันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดวิวใน TikTok ครับ และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ และรอรับยอดวิวได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมียอดวิวที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักน่ารักจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @me1123 ได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ